สายลมยามเช้าของปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพัดโชยกลิ่นดอกปีบหอมอ่อนนอนมาจากริมฝั่งแม่น้ำปิง จังหวัดเชียงใหม่ แสงแดดอ่อนละมุนทาบทาหลังคากระเบื้องดินเผาสีหมอเก่าของบ้านไม้สองชั้นในชุมชนเก่าแก่ที่ตั้งรกรากกันมาหลายชั่วอายุคน มีนา หญิงสาวผิวสีน้ำผึ้งเข้มเนียนละเอียดวัยสามสิบสองปีกำลังง่วนอยู่กับการจัดข้าวของในร้านขายของชำ และอาหารตามสั่งเล็กๆของเธอ ร้านนี้เป็นมรดกชิ้นเดียวที่ยายทิ้งไว้ให้ มันไม่ใช่แค่ร้านค้าแต่เป็นหัวใจของครอบครัว เป็นศูนย์รวมของชุมชน และเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเธอ รอยยิ้มจริงใจจัดประดับอยู่บหน้าคมคำของเธอเสมอ แม้มาดวงคู่สวยนั้นจะฉายแววเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักมาทั้งชีวิต รูปร่างเล็กแต่ดูกระฉับกระเฉงของเธอเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่ว เสื้อผ้าฝ้ายพื้นเมืองสีเรียบที่สวมใส่ แม้จะดูธรรมดาแต่ก็สะอาดสะอ้าน ยายมณีจา วันนี้มีแกงฮังเลของโปรดยายด้วยนะ มีนาเอ่ยทักหญิงชราผมสีดอกเหลาที่กำลังนั่งสานตอกอยู่หน้าบ้านติดกัน ยายมณีหญิงชราวัยเจ็ดสิบกว่าปี ผู้เปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่คนเดียวที่เธอเหลืออยู่ ยิ้มตอบอย่างใจดี เออ ดีเลย อีหลา เดี๋ยวสายสายยายจะแวะไปอุดหนุน ชีวิตในชุมชนเล็กๆแห่งนี้ดำเนินไปอย่างเรียบง่ายและสงบสุข มีเอก เพื่อนสนิทไว้ไล่เลี่ยกัน <coughs> ของมีนาชายหนุ่ม ผู้มีหัวทางด้านเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์คอยแวะเวียนมาช่วยเหลือซ่อมแซมข้าวของในร้าน หรือบางครั้งก็ช่วยมีนาคิดสูตรอาหารใหม่ ความผูกพันของผู้คนในชุมชนนี้ แน่นแฟ้นเหมือนเครือญาติพวกเขาแบ่งปันทุกสุข และช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสมอมา ทว่า ความสงบสุขกำลังจะถูกทำลายลง เมื่อข่าวลือเรื่องโครงการพัฒนา พื้นที่ริมน้ำปิงเริ่มหนาหูขึ้นทุกวัน โครงการนี้มีผู้กำกับอำพลนายตำรวจยศผู้กำกับการผู้ทรงอิทธิพลในจังหวัดอยู่เบื้องหลังผู้กำกับอำพลชายวัยห้าสิบกว่าปี ผิวขาวรูปร่างภูมิฐานแต่งกายด้วยเครื่องแบบตำรวจเต็มยศอย่างสง่างาม หรือชุดซาฟารีราคาแพง เมื่ออยู่นอกเวลาราชการมีชื่อเสียงในด้านการพัวพันกับธุรกิจสีเทาและกลุ่มนายทุนใหญ่ เขาต้องการที่ดินพื้นงามริมน้ำของชุมชนนี้ไปสร้างรีสอร์ทหรูและกาซิโอนครบวงจร โดยไม่สนใจว่าชาวบ้านตาดำที่อาศัยอยู่มาเนิ่นนานจะต้องเดือดร้อนเพียงใด ผู้กำกับอำพลเริ่มส่งลูกน้องในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบเข้ามาขู่กดดันและกลั่นแกล้งชาวบ้านในชุมชนของมีนาให้ย้ายออกไป มีการเสนอค่าชดเชยที่น้อยนิดจนน่าใจหาย และหากใครขัดขืนก็จะถูกคุกคามด้วยวิธีการต่างๆนานา ร้านค้าของมีนาซึ่งตั้งอยู่ในทำเลที่ดีที่สุดและเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน กลายเป็นเป้าหมายหลักที่ผู้กำกับอำพลต้องการกำจัดให้พ้นทาง ร้านของแกมันขวางหูขวางตาโครงการของฉันนะ อีหนู ผู้กำกับอำพลพูดกับมีนาด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น แต่แววตาเต็มไปด้วยความอำมหิต ในวันที่เขาเดินทางมา ดู พื้นที่ด้วยตนเอง ถ้ายอมย้ายออกไป แต่โดยดี ฉันอาจจะให้ค่าเรือทอนเพิ่มอีกหน่อย แต่ถ้าคิดจะเดือด้าน ระวังจะหาว่าฉันไม่เตือน มีนาตัวสั่นด้วยความโกรธและความกลัว เธอรู้ดีว่าคำพูดของผู้กำกับอำพลไม่ใช่แค่คำขู่ ที่นี่คือบ้านของพวกเรา คือชีวิตของพวกเรานะคะ ผู้กำกับพวกเราจะย้ายไปอยู่ที่ไหนได้ ผู้กำกับอำพลหัวเราะในลำคอ นั่นมันเรื่องของพวกแก ไม่ใช่เรื่องของฉัน ฉันให้เวลาพวกแกอีกไม่นาน ถ้ายังไม่ไป ก็คงต้องใช้วิธีอื่น ค่ำคืนนั้นมีนานอนไม่หลับ หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความวิตกกังวล เธอมองไปยังยายมณีที่หลับอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ในลาน ยายมณีคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอเหลืออยู่ เธอจะปกป้องยายและร้านนี้ไว้ให้ได้ การคุกคามเริ่มรุนแรงขึ้น ทุกวันแน่ ลูกน้องของผู้กำกับอำพลมาป่วนร้านของมีนาทำลายข้าวของ และข่มขู่ลูกค้าจนไม่มีใครกล้าเข้าร้านไฟฟ้าและน้ำประปาในชุมชน ถูกตัดโดยอ้างเหตุผลต่างๆนานา ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวและสิ้นหวัง บางครอบครัวจำใจต้องย้ายออกไปอย่างเงียบๆเหลือเพียงไม่กี่ครัวเรือนที่ยังคงยืนหยัดต่อสู้ ซึ่งมีมีนาเป็นแกนนำคนสำคัญ และคืนแห่งฝันร้ายก็มาถึง ก็คงต้องใช้วิธีอื่น ค่ำคืนนั้น มีนานอนไม่หลับหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความวิตกกังวล เธอมองไปยังยายมณีที่หลับอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ในร้านยายมณี คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอเหลืออยู่ เธอจะปกป้องยายและร้านนี้ไว้ให้ได้ การคุกคาม เริ่มรุนแรงขึ้นทุกวัน เปลวเพลิงสีแดงชานลุกโชนขึ้นกลางดึกสงัด มันกลืนกินร้านข้าวและบ้านไม้ของมีนาอย่างรวดเร็ว เสียงกรีดร้องและเสียงตะโกนหวกเหวกดังไปทั่วชุมชน มีนาและเอกพยายามฝ่าเปลวเพลิงเข้าไปช่วยยายมณีที่ติดอยู่ข้างใน แต่ก็สายเกินไปยายมณีเสียชีวิตในกองเพลิงนั้น ร่างของเธอไหม้เกรียมจนแทบจะไม่ได้ มีนายืนมองซากปรักหักพังของร้านค้า ที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยชีวิตชีวาบัดนี้ เหลือเพียงเถ้าถ่านและควันไฟที่คละคลุ้งน้ำตาของเธอไหล อาบแก้มไม่ขาดสายความสูญเสียความโกรธแค้น และความสิ้นหวังถาโถมเข้าใส่หัวใจของเธอจนแทบจะแหลกสลาย เธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นการกระทำที่อำมหิตของผู้กำกับอำพล เมื่อไปแจ้งความสถานีตำรวจภูธรจังหวัดคดีของเธอกลับไม่ได้รับความสนใจ เท่าที่ควร ตำรวจในท้องที่ดูเหมือนจะพยายามปัดความรับผิดชอบ และสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุจากไฟฟ้าลัดวงจร อิทธิพลของผู้กำกับอำพลแพร่ขยายไปทั่วทุกหนแห่งจนความยุติธรรมดูเหมือนจะอยู่ไกลเกินเอื้อม ฉันจะไม่ยอมให้ยายตายฟรี เปลวเพลิงสีแดงชานลุกโชนขึ้นกลางดึก สงัดมันกลืนกินร้านค้าและบ้านไม้ของมีนาอย่างรวดเร็ว เสียงกรีดร้องและเสียงตะโกนโหวกเหวกเหวกดังไปทั่วชุมชน มีนาและเอกพยายามฝ่าเปลวเพลิงเข้าไปช่วยยายมณีที่ติดอยู่ข้างใน แต่ก็สายเกินไป ยายมณีเสียชีวิตในกองเพลิงนั้น ร่างของเธอไหม้เกรียมจนแทบจะไม่ได้ มีนายืนมองซากปรักหักพังของร้านค้า ที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยชีวิตชีวาบัดนี้ เหลือเพียงเถ้าถ่านและควันไฟที่คละคลุ้งน้ำตาของเธอ ลาบแกไม่ขาดสายความสูญเสียความโกรธแค้น มีนาประกาศก้าวต่อหน้าหลุมศพของยายมณี ดวงตาของเธอแดงก่ำแต่เต็มไปด้วยประกายแห่งความมุ่งมั่น ฉันจะเปิดโปงความชั่วของมันให้ได้ เอกเพื่อนสนิทของเธอ ยืนอยู่ข้างๆจับมือเธอไว้แน่น ฉันจะช่วยเธอเองมีนา เราจะสู้ไปด้วยกัน การต่อสู้ของหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งกับอำนาจมืดได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว มีนาและเอกเริ่มสืบหาความจริงอย่างลับบ้าง พวกเขาพยายามพูดคุยกับชาวบ้านที่อาจจะเห็นเหตุการณ์น่าสงสัยในคืนเกิดเหตุ แต่ส่วนใหญ่ต่างก็หวาดกลัวอิทธิพลของผู้กำกับอำพล จนไม่มีใครกล้าปริปากให้ข้อมูล แม้แต่กล้องวงจรปิดในละแวกนั้น ก็ดูเหมือนจะเสีย พร้อมกันอย่างน่าประหลาดในคืนนั้น ความพยายามของพวกเขาเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรมีนาเริ่มรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวังหลายครั้ง ที่เธออยากจะล้มเลิกความคิดที่จะต่อสู้ เพราะรู้ดีว่ากำลังต่อกับศัตรูที่ยิ่งใหญ่และอันตรายเกินไป แต่ภาพหน้าอันเมตตาของยายมณีและคำพูดสุดท้ายที่ยายฝากฝังไว้ว่า อย่าทิ้งร้านนี้นะ อีลา มันคือชีวิตของยาย ก็คอยย้ำเตือนและปลุกพลังใจให้เธอลุกขึ้นสู้อีกครั้ง และวันหนึ่ง โชคชะตาก็เหมือนจะเริ่มเข้าข้างพวกเขาบ้าง ทนายอาทิตย์ ทนายความหนุ่มไฟแรงจากกรุงเทพ ผู้มีอุดมการณ์ในการช่วยเหลือประชาชนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ บังเอิญเดินทางมาทำธุระที่เชียงใหม่ และได้ยินเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านในชุมชนริมน้ำปิง จากคำบอกเล่าของคนรู้จักสัญชาตญาณของนักกฎหมายทำให้เขาสนใจคดีนี้เป็นพิเศษ เขาจึงตัดสินใจเดินทางมาพบมีนาและเอกด้วยตนเอง ผมได้ยินเรื่องของคุณแล้วนะครับ คุณมีนา ผมอยากจะเสนอตัวเข้ามาช่วยเหลือคดีนี้ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใด ดัดเดียวนั้น ทั้งสิ้น ทนายอาทิตย์พูดกับมีนาด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น และตรึงใจดวงตาของเขา ฉายแววแห่งความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้เพื่อความยุติธรรม การปรากฏตัวของทนายอาทิตย์ เหมือนแสงสว่างที่ส่องลงมาในความมืดมิด มีนา และเอกรู้สึกมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งสามคนเริ่มทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ ทนายอาทิตย์ช่วยชี้แนะแนวทางการต่อสู้ทางกฎหมาย และวิธีการรวบรวมพยานหลักฐานที่รัดกุม เอกใช้ความสามารถทางด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีในการค้นหาข้อมูลและแกะรอย ส่วนมีนาใช้ความสัมพันธ์และความคุ้นเคยกับคนในชุมชน เพื่อพยายามหาพยานปากสำคัญ ที่อาจจะกล้าลุกขึ้นมาให้การพวกเขา เริ่มพบแพทย์เล็กน้อยที่เชื่อมโยงไปยังลูกน้องคนสนไอ้ของผู้กำกับอำพลมีพยานบางคนที่เริ่มใจอ่อน และยอมให้ข้อมูลลับ เพราะทนเห็นความยุติธรรมที่เกิดขึ้นไม่ไหวอีกต่อไป แต่ทุกย่างก้าวของพวกเขาก็เต็มไปด้วยอันตราย ลูกน้องของผู้กำกับอำพล เริ่มจับตามองและคุกคาม พวกเขาหนักขึ้นมีการส่งคนมาข่มขู่ถึงบ้านพักของทนายอาทิตย์ และเอกก็ถูกลอบทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ผู้กำกับอำพลเมื่อรู้ว่ามีคนกำลังพยายามจะลื้อฟื้นคดี และท้าทายอำนาจของตน เขาก็ยิ่งเพิ่มแรงกดดัน และพยายามใช้อิทธิพลทั้งหมดที่มีเพื่อขัดขวางทำงานของทีม มีนาเขาอาจจะสั่งย้ายตำรวจท้องที่บางคนที่ดูเหมือนจะไม่ให้ความร่วมมือ หรือแม้กระทั่งพยายามสร้างเรื่องใส่ร้ายป้ายสีมีนา และทนายอาทิตย์เพื่อให้หมดความน่าเชื่อถือ มีนาเกือบจะถอดใจหลายครั้ง เธอรู้สึกหวาดกลัวและเป็นห่วง ความปลอดภัยของเอกและธนา ยาทิตแต่ทุกครั้งที่เธอท้อแท้กำลังใจจากเพื่อนทั้งสอง และภาพของยายมณีที่ถูกกระทำอย่างโหดเหี้ยม ก็คอยย้ำเตือนให้เธอลุกขึ้นสู้ต่อ เรามาไกลเกินกว่าจะถอยแล้วมีนา ทนายอาทิตย์พูดกับเธอ ถ้าเรายอมแพ้ตอนนี้ เท่ากับเราปล่อยให้คนชั่วลอยนวลและยายมณีก็จะตายตาไม่หลับ คำพูดของทนายอาทิตย์ปลุกพลังใจให้มีนาอีกครั้ง เธอกัดสู้ต่อ แม้อันทางข้างหน้าจะมืดมน และเต็มไปด้วยอันตรายเพียงใดก็ตาม การสืบสวนของทีมมีนาเอกและทนายอาทิตย์ดำเนินไปอย่างเข้มข้นและรอบคอบ พวกเขาคอยปะติดปะต่อจิ๊กซอว์แห่งความจริงทีละชิ้น เอกใช้ความสามารถทางคอมพิวเตอร์ของเขาในการกู้ข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือของพยานคนหนึ่ง ที่บังเอิญบันทึกเสียงการสนทนาที่น่าสงสัยของกลุ่มชายฉกรรจ์ในคืนเกิดเหตุได้ แม้คลิปเสียงจะไม่ชัดเจนมากนัก แต่มันก็เป็นเบาะแสสำคัญที่นำไปสู่การพบหลักฐานชิ้นใหญ่ ทนายอาทิตย์ใช้ความรู้ทางกฎหมายในการยื่นคำร้องต่อศาล เพื่อขอตรวจสอบบัญชีธนาคาร และเส้นทางการเงินของผู้กำกับอำพล และบริษัทนายหน้าที่เกี่ยวข้องกับโครงการพัฒนาริมน้ำ แม้จะต้องเผชิญการขัดขวางและถ่วงเวลาจากผู้มีอิทธิพล แต่ในที่สุดศาลก็มีคำสั่งอนุมัติข้อมูลที่ได้ จากการตรวจสอบบัญชีธนาคารน่าตกใจอย่างยิ่ง มันแสดงให้เห็นถึงกระแสเงินจำนวนมหาศาลที่หมุนเวียนอย่างผิดปกติ ระหว่างผู้กำกับอำพลกับกลุ่มนายทุนใหญ่เจ้าของโครงการ และที่สำคัญที่สุดคือมีการโอนเงินก้อนใหญ่ไปยังบัญชีของลูกน้องคนสนิทของผู้กำกับอำพลหลายคนในช่วงเวลาก่อน และหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้ร้านของมีนา นอกจากนี้ฟ้าใสนักข่าวอิสระจากกรุงเทพซึ่งอาจจะเคยทำข่าวข่าวคล้ายๆกันมาก่อน และมี connection กับทนายอาทิตย์ เมื่อทราบเรื่องราวของมีนา ก็ตัดสินใจเดินทางมาเชียงใหม่เพื่อร่วมทีมสืบสวนด้วย เธอใช้ทักษะการเป็นนักข่าวในการเจาะลึกข้อมูล และหาพยานเพิ่มเติม จนกระทั่งได้พบกับอดีตลูกน้องคนหนึ่งของผู้กำกับอำพล ที่รู้สึกผิดและต้องการจะไถ่บาป เขาตัดสินใจให้ข้อมูลลับสุดยอดเกี่ยวกับแผนการทั้งหมด รวมถึงคำสั่งโดยตรงจากผู้กำกับอำพลในการลอบวางเพลิงร้านของมีนา และกำจัดยายมณีที่ขัดขวางโครงการ หลักฐานทั้งหมดถูกรวบรวมและเรียบเรียงอย่างเป็นระบบ มันชี้ชัดไปยังผู้กำกับอำพลว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการตายของยายมณี และการทุจริตคอร์รัปชันครั้งใหญ่ ทีมงานของมีนาตัดสินใจที่จะไม่รอช้า พวกเขานำหลักฐานทั้งหมดไปยื่นฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริต และประพฤติมิชอบกลางที่กรุงเทพ เพื่อหลีกเลี่ยงอิทธิพลของผู้กำกับอำพลในพื้นที่ และพร้อมกันนั้นฟ้าใสก็ได้เตรียมนำเสนอสกูปข่าวเชิงสืบสวนสอบสวนชิ้นใหญ่ ผ่านช่องทางสื่อออนไลน์และสถานีโทรทัศน์อิสระที่มีความน่าเชื่อถือ เพื่อให้สังคมได้รับรู้ความจริงทั้งหมด พร้อมกัน ผู้กำกับอำพล เมื่อรู้ว่าตนเองกำลังจะจนมุม และเครือข่ายอิทธิพลของเขากำลังจะพังทลาย เขาก็เหมือนหมาจนตรอกที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอด เขาสั่งให้ลูกน้องคนสุดท้ายที่ยังภักดีต่อเขา ซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มอิทธิพลมืดนอกเครื่องแบบ ให้ไปจัดการขั้นเด็ดขาด กับมีนาทนายอาทิตย์และเอกเพื่อทำลายหลักฐานและปิดปากพยานทั้งหมด ก่อนที่เรื่องราวจะถูกเปิดโปงในวงกว้างค่ำคืนนั้น ขณะที่ทีมงานของมีนากำลังเตรียมตัวสำหรับการเดินทางไปกรุงเทพในวันรุ่งขึ้น หลักฐานทั้งหมดถูกรวบรวมและเรียบเรียงอย่างเป็นระบบ มันชี้ชัดไปยังผู้กำกับอำพลว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการตายของยายมณี และการทุจริตคอร์รัปชันครั้งใหญ่ ทีมงานของมีนาตัดสินใจที่จะไม่รอช้า พวกเขานำหลักฐานทั้งหมดไปยื่นฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางที่กรุงเทพเพื่อหลีกเลี่ยงอิทธิพลของผู้กำกับอำพลในพื้นที่ และพร้อมกันนั้น ฟ้าใส ก็ได้เตรียมนำเสนอสกู๊ปข่าวเชิงสืบส่วนสอบสวนชิ้นใหญ่ผ่านช่องทางสื่อออนไลน์และสถานีโทรทัศน์อิสระที่มีความน่าเชื่อถือเพื่อให้สังคมได้รับรู้ความจริงทั้งหมดพร้อมกันกลุ่มชายฉกรรจ์สวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้าก็บุกเข้ามาในที่พักชั่วคราวของพวกเขาซึ่งเป็นบ้านพักเล็กในสวนผลไม้ชานเมืองเชียงใหม่ที่เอกหาไว้ให้เพื่อความปลอดภัยเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด เอกผลักมีนาและทนายอาทิตย์ให้หลบลงใต้โต๊ะเขาพยายามจะต่อสู้ขัดขวางแต่ก็ถูกยิงเข้าที่แขนจนล้มลง มีนากรีดร้องด้วยความตกใจสุดขีด ทนายอาทิตย์พยายามจะโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือแต่สัญญาณโทรศัพท์ถูกตัด สถานการณ์คับขันถึงขีดสุดกลุ่มคนร้ายกำลังจะพังประตูเข้ามามีนาตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะกล้าทำมาก่อน เธอนึกถึงคำสอนของยายมณีที่ว่า คนเราถ้าไม่สู้ก็เหมือนตายทั้งเป็น เธอกระซิบแผนการบางอย่างกับทนายอาทิตย์อย่างรวดเร็ว เมื่อกลุ่มคนร้ายพังประตูเข้ามาได้สำเร็จ พวกมันก็ต้องประหลาดใจเมื่อไม่พบใครอยู่ในห้อง แต่กลับพบโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ กำลังถ่ายทอดสดภาพเหตุการณ์ทั้งหมดผ่านเพจข่าวของฟ้าใส ซึ่งฟ้าใสได้ตั้งค่าให้เริ่มการถ่ายทอดสดทันที ที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจากซิมการ์ดพิเศษที่เอกเตรียมไว้ ภาพการบุกรุกและเสียงปืนที่ดังออกมาจากบ้านพักถูกเผยแพร่สู่สายตาสาธารณชนนับล้านในชั่วพริบตา ผู้คนในโลกออนไลน์ต่างตกตะลึงและโกรธแค้นกับการกระทำอันอุกอาจของกลุ่มคนร้าย ในขณะที่กลุ่มคนร้ายกำลังสับสนและพยายามจะทำลายโทรศัพท์เครื่องนั้นมีนาทนายอาทิตย์และเอก ซึ่งได้รับบาดเจ็บแต่ยังพอมีสติ ก็ได้อาศัยจังหวะชุลมุนหลบหนีออกไปทางประตูหลังได้สำเร็จ พวกเขาไม่ได้หนีไปไหนกัน แต่ไปรวมตัวกับชาวบ้านในชุมชนของมีนาจำนวนมากที่ทราบข่าวการบุกทำร้ายจากโลกออนไลน์ และพากันมาที่บ้านพัก เพื่อช่วยเหลือ พลังของมวลชนนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่ผู้กำกับอำพลคาดคิด ชาวบ้านหลายร้อยคน พร้อมด้วยไม้และอุปกรณ์ทำกินต่างๆ ยืนล้อมกลุ่มคนร้ายไว้จนพวกมันไม่สามารถหลบหนีไปไหนได้ ไม่นานนัก กำลังตำรวจจากส่วนกลางซึ่งได้รับคำสั่งด่วนจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงสุด ให้เข้ามาคลี่คลายสถานการณ์ และจับกลุ่มผู้กระทำผิดทั้งหมด ก็ได้เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ เฮลิคอปเตอร์บินวนอยู่เหนือท้องฟ้า เสียงไซเรนดังไปทั่วบริเวณผู้กำกับอำพล ซึ่งอาจจะกำลังเฝ้าดูสถานการณ์จากที่ปลอดภัยถูกเปิดโปงว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังคำสั่งทั้งหมด หลักฐานจากคลิปเสียงการโอนเงินและคำให้การของลูกน้องที่ถูกจับได้ก่อนหน้านี้ ประกอบกับภาพภาพการถ่ายทอดสดเหตุการณ์บุกทำร้ายล่าสุด มันมัดตัวเขาจนดิ้นไม่หลุด การจับกุมผู้กำกับอำพลและเครือข่ายอิทธิพลของเขา เป็นข่าวใหญ่ครึกคลุมไปทั่วประเทศ เขาถูกปลดปลดออกจากราชการทันที และถูกดำเนินคดีอาญาหลายกระทง ทั้งข้อหาทุจริตต่อหน้าที่ใช้อำนาจในทางที่ผิด สร้างข่าวและพยายามข่าวและอื่นๆอีกมากมาย อำนาจและบารมีที่เขาสร้างสมมาทั้งชีวิต พังทลายลงในชั่วข้ามคืน มีนาเอกและทนายอาทิตย์ปลอดภัยดี เอกได้รับการรักษาจนอาการดีขึ้น พลังของมวลชนนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่ผู้กำกับอำพลคาดคิดชาวบ้านหลายร้อยคน พร้อมด้วยไม้ และอุปกรณ์ทำกินต่างๆ ยืนล้อมกลุ่มคนร้ายไว้ จนพวกมันไม่สามารถหลบหนีไปไหนได้ ไม่นานนักกำลังตำ